ก สวัสดีครับผม Jong หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ไร่ที่ก็ตอนที่ไร่ตามเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อัปเดต บัวหิมะให้ดูนะครับแล้วก็บริเวณรอบๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง ก็ ห่าง ซึ่งก็นานพอสมควรนะครับที่ ไม่ได้ อัปเดตบริเวณแถวนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็วันนี้จะ อัปเดตให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำกับข้าวกินก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ เมนูธรรมดานะครับมะระ แล้วก็ไข่นะครับ นี่เลยนะครับมะระที่ผมว่าซึ่งอยู่ตรง หน้าบ้านนี่นะนี่เองนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ โอ้ยร่วง โอ้เกือบแตกนะครับเนื้อเหนียวนะครับ ไก่ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่ชิ้นดำๆนี่ก็คือ หมูลมควันนะครับ หมูลมควัน นี่เลยนะครับเดือดเดือดแล้วนะครับ สุกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเมนูง่ายๆสไตล์จงนะครับ เอาละครับเดี๋ยว เริ่มไปดูจาก เริ่มดูที่ต้น บัวหิมะก่อนนะครับ นี่นะครับ รกนะครับ ออกดอกแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้า เห็นหญ้ารกมากนะครับผมเพิ่งจะถางไปนะครับ ถ้าไม่ถางก็จะประมาณนี้นะครับหญ้า นี่นะครับ หย่อมนี้นะครับ ซึ่งรกประมาณนี้นะครับ และนี่นะครับคือโคนคือรากนะครับ ซึ่งดินก็จะแตกจากเล้าออกมาอย่างนี้นะครับ นี่คือส่วนที่เขากินหรือเปล่านะครับ โอ้โห ว้าว โคตรใหญ่นะครับ นี่คือต้นนึงนะครับ เดี๋ยวดูอีกต้นนึงนะครับ นี่เลยนะครับผม มันก็จะคล้ายกับหัวมันหรือเปล่า ต้นอื่นๆก็ดินก็ร้าวแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะมีนะครับ นี่นะครับ นี่ไงครับผม ลองหัวน้อยๆก่อนนะครับ ผมก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ มาลองก่อนหัวนึงครับ อืม อร่อยนะครับ โอ้ยใช้ได้ครับยอดครับ เดี๋ยวต้องขยายพันธุ์ครับผม ครับแล้วต่อไปก็ ไปดู รอบๆบริเวณแถวนี้ครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับและนี่คือข้าวนะครับ ข้าวดอย สีนี่คือข้าวเจ้านะครับส่วนด้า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 นบนนี่คือข้าวเหนียวนะครับ อันนี้คือป่า รอบๆนะครับ ครับและทางนู้นคือ ทางตรงนั้นนะครับคือทางเข้าป่านะครับ ครับและคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็แค่มา ก็ถ่าย บรรยากาศรอบๆแถวนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยเข้าป่านะครับ เข้าป่าแต่แถวนี้นะครับ ไม่ไปไหนไกลนะครับ แล้ววันนี้ก็ลาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ